Reading technique ในการตอบคำถามแบบ WH question ก็คือเป็นการถามเหมือน fill in ข้อมูลนั่นแหละ ก็คือเอาคำตอบที่ถูกต้องจากใน passage ที่เราอ่านมาเติมคำถามให้ถูกต้องนะคะอ่ะลองมาดูกัน ดูตัวคำถามก่อนจำได้ไหมที่ครูบอก ก่อนอื่นที่จะเริ่มทำ reading อะไรก็ตามเลือกหลังจากเลือก passage แล้วว่า passage ไหนง่ายที่สุด ยากที่สุด และอันไหนกลางๆ ให้เริ่มทำ passage ที่ง่ายที่สุดก่อนอ่ะสมมุติว่าอันนี้เป็น passage ที่ง่ายที่สุดละกัน พอเราเลือกได้แล้วว่าเราจะทำ passage นี้ก่อน สิ่งแรกที่เราจะต้องทำไม่ใช่การอ่าน passage นะคะ สิ่งแรกที่พวกคุณต้องทำคือดูตัวคำถาม ดูตัวคำถามเพื่ออะไร เพื่อเราสแกนหา keyword และเพื่อดูว่า เอ้ย เราต้องทำทีละข้อหรือทำแบบทั้งหมดเลยในทีเดียว นั่นคือความแตกต่างนะคะอ่ะเรามาดูกัน ถ้าเป็นลักษณะคำถามแบบเป็น fill in หรือเป็นการที่เราต้องดึง information จากใน passage มาตอบคำถาม สิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกคือดูว่าเขากำหนดจำนวนคำหรือเปล่า อ่ะ ลองมาดูโจทย์อันนี้ Choose no more than three words and or a number หลายคนเลือกที่จะไม่อ่าน ด้วยความที่อาจจะแบบนึกว่าเออมันเหมือนทั่วๆไปจำไว้นะคะ เวลาทำข้อสอบ reading อ่าน direction เสมอ และทำตามอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด คือเขาขอให้คุณทำอะไร อย่างในกรณีพูดว่าห้ามเกิน 3 word ห้ามเกิน 3 word ก็คือเลือกมา 3 word จะน้อยกว่านั้นก็ได้ แต่ห้ามเกิน 3 จะตอบแค่ 1 ก็ได้ 2 ก็ได้ หรือจะ 3 ก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวข้อมูลที่เรามีใน passage นะคะ ทีนี้กับไอ้คำที่พูดว่า and or a number and or a number ก็คือ and ก็และ or แปลว่าหรือถูกไหม and or a number ในที่หมายความว่าเขาจะนับแยก ถ้าสมมติคุณมี 3 ตัวแล้วมันต้องมีตัวเลขด้วยอ่ะจะมีตัวเลขด้วยก็ได้ แต่ได้แค่ตัวเดียวนะ ก็คือ 3 ตัวอักษร three words 1 number หรือคุณจะแค่ three words one word two words two word 1 number ก็ได้ มันจะนับแยกกันนะคะอ่ะทีนี้พอหลังจากที่เราดูแล้ว direction ว่าเขาให้ทำอะไร ดูลักษณะของคำถาม ลักษณะของคำถามคือเป็น WH question คือถามแบบหา information what where when why how ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ อันดับแรกคิดก่อน ถ้าเป็นลักษณะหน้าตาข้อสอบแบบนี้ให้ทำทีละข้อ ทำทีละข้อก็คือดูคำถามข้อ 1 ก่อน แล้วไปสแกนหาใน passage ไม่ใช่อ่านตั้งแต่1ถึง5แล้วก็ค่อยไป reading ไม่ใช่นะคะทำทีละข้อ เพราะเอาจริงคุณอ่าน1ถึง5เนี่ย คุณจำได้ไหมว่าคุณอ่านอะไร Information มันจะเยอะมากในเวลาอันจำกัดนะคุณจะรู้สึกเหมือนแบบ overwhelm ฝรั่งจะเรียกว่า overwhelm overwhelm คือมันแบบมันเยอะไปหมด ทีนี้กลายเป็นไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง หลุดหมดเลยนะคะอ่ะมาทำทีละข้อกันทำทีละข้อคืออะไร ดูข้อหนึ่งนะ เขาพูดว่าอะไร What was claimed to be an effective thing for fending off the flu? ครูบอกว่าอะไรวิธีการดูทีละข้อดูอะไร ดู keyword แต่ลักษณะคำถามแบบนี้อันดับแรกค่ะ ครูแนะนำให้ใส่กล่องก่อน ว่าเขาถามอะไร what ก็คืออะไร อะไร ฉะนั้นคุณรู้แล้วอะถ้า what แสดงว่าคำตอบของคุณต้องเป็นคำนาม ถูกไหมคนสัตว์สิ่งของสถานที่ซึ่งคำตอบที่อยู่ใน passage ที่คุณจะเอามาตอบคำถามข้อนี้ต้องเป็นคำนาม แล้วหา keyword ตัวอื่น ถ้าทำทีละข้อให้หา keyword ทั้งนาม verb adjective และ adverb จำได้ไหมนาม verb adjective adverb อ่ะ นามคือ ไม่มีนามตรงนี้อ่ะมี claim claim แปลว่าถูกอ้างว่าเป็น effective effective ก็คือ adjective นะคะ thing เป็นสิ่งที่มันเป็น effective thing ในการ fending off flu fending off flu อ่ะสมมติสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า flu คืออะไร flu คือไข้หวัดใหญ่นะฉะนั้นคุณก็แปลจริงๆ มันเหมือนการสแกนหา keyword ในคำถามเนี่ยมันเหมือนเป็นลักษณะของการเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนสรุปความอะค่ะ สรุปความว่าโจทย์ถามว่าอะไร อ๋อ โจทย์เขาต้องการให้เราไปหาว่าอะไรคือสิ่งที่ช่วย fend off อ่ะเราไม่รู้ว่า fend off แปลว่าอะไรไม่รู้แต่เราต้องไปหาว่าคำนามอะไร ตัวไหนสิ่งของอะไรที่เป็นตัว fend off flu เกี่ยวกับ flu อ่ะสมมุติเรายังไม่รู้คำศัพท์ เราไม่รู้คำแปลจำที่ครูบอกได้ไหมบางทีเรารู้คำแปลแต่เราก็ไม่มีประโยชน์อะแปลไปแต่เขาไม่ได้ถามให้เราแปลตรงนี้หรืออะไรยังไง เราก็ไปสแกนเลย สแกนทั้งที่เราไม่รู้แหละอันนี้สำหรับคนที่คำศัพท์คลังคำศัพท์น้อยนะคะอ่ะสแกนยังไง ดูนะคะ On 14 อ่ะดูตามครูเลย On 14 January, Queen Victoria grandson Prince second line in British throne died from flu อ่ะประโยคนี้มีแค่คำว่า flu คุ้มยังยังเรายังไม่รู้เลยว่า fending off อยู่ตรงไหน flu อยู่ไหน แล้วก็ไปต่อ ถ้ายังไม่คุ้มยังไม่แปล ตอนนี้ครูมาถึงบรรทัดที่ 4 แล้วไหม Russian flu pandemic sweeping the world, the nation was shocked, people mourn, Albert was relegated to a footnote in history. ก็ยังไม่มี keyword อะไรเลย เห็นไหมเราไม่ต้องแปล meaning ฉะนั้นเท่ากับ paragraph นี้เราไม่ต้องแปลอะไรเลย สแกนจนกว่าจะเจอ keyword ค่ะ มาดูที่ paragraph ที่ 2 ค่ะ 3 days later, London housewife Louisa Carrill went down with flu. She was shocked. อ่ะยังไม่มี keyword. The 2 months she had inhaled thrice daily from a carbolic smoke ball, a preventive measure guaranteed to fend off flu. อ่ะเห็นไหมเจอ keyword ละ keyword คือคำว่าอะไรคะ fend off flu นะ แล้วเจออะไรอีก เจอเรื่องของเป็น preventive ที่ guaranteed ด้วย preventive ก็คือ prevent แปลว่าอะไร ป้องกัน เป็นตัวที่แบบเป็นมาตรการในการป้องกัน ที่การันตีด้วยนะ ได้รับการการันตีและการรับรองผลเลยว่ามันสามารถจะ fend off flu ได้ ฉะนั้นคุณเจอ keyword เยอะละพอคุณเจอ keyword เยอะครูบอกว่าอะไร ให้ล็อก ให้ล็อกก็คือล็อกประโยคมัน ฉะนั้นต้นประโยคคือ for 2 months พอคุณล็อกประโยคได้ จริง ๆ มองง่ายๆ เหมือนเทคนิคการเหวี่ยงแห คือคุณมีแหอยู่อันนึงเนี่ย เวลาคุณจะเหวี่ยง คุณจะเหวี่ยงซี้ซั้วเหวี่ยงว่าลงเรือปุ๊บเหวี่ยงไปทั่ว ถ้าโชคดีได้ปลา มันก็ดีไปถูกไหมแต่อย่างเงี้ย คุณดูนะว่า การที่ครูให้คุณหา keyword เหมือนคุณดูว่าเออเนี่ยมันมีฟองอากาศหรือมีเงาปลาอยู่ตรงเนี้ยพอเวลาคุณเหวี่ยงแหเนี่ยก็คือการล็อกของครูเห็นไหมก็คือมันจะทำให้เรามีประสิทธิภาพว่าเออเราจะไม่อ่านแบบสเปะสปะ เราจะล็อกอ่านแค่ตรงนี้ยังไงก็ได้คำตอบเนาะเพราะว่าเรารู้จุดอ่ะลองมาแปลตรงนี้ค่ะเห็นไหม for 2 months เป็นเวลา2เดือน she had inhale inhale ก็คือการอะไรการหายใจ twice daily from a carbolic smoke ball เป็น a preventive measure guarantee to fend off flu ฉะนั้นสิ่งที่เราหาอยู่คือ what the thing สิ่งอะไรที่เป็นตัวช่วยว่าให้ fend off the flu ฉะนั้นตัวที่ fend off the flu คืออะไร A carbolic smoke ball a carbolic smoke ball ฉะนั้นนี่คือคำตอบของคุณใช่เวลาคุณไปเขียนในกระดาษคำตอบเนี่ย มันก็จะมีข้อ 1 ถูกไหมอ่ะงั้นครูเขียนคำตอบไว้ตรงนี้เนาะอ่ะข้อ 1ฉันคำตอบของคุณอ่ะเขาให้กี่ word three words three words อ่ะคุณก็เอามาแค่ three word ก็ carbolic smoke ball ฉะนั้นเวลาคุณเขียนในกระดาษคำตอบก็จะเป็นตัวนี้เกินไหม เกิน 3ไหม ไม่เกิน เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องมีตัวเลขก็ได้ ไม่ใช่พอเขาบอกว่า and or a number ก็ต้องหาตัวเลขมาเติมไม่จำเป็นนะคะอ่ะ carbolic smoke ball คือคำถามข้อที่ 1 นะ ก็จะทำได้เร็วขึ้น ตรงนี้ครูขอฝากนิดนึงเทคนิคการทำการแปลความนะ เมื่อไหร่ก็ตามคุณเห็นคำนามอะไรก็ตามที่คุณไม่รู้ อย่างเช่นคือคำนี้ carbolic smoke ball แล้วคุณเห็น phrase เห็นไหมคะ a preventive measure guarantee to fend off flu อันนี้เขาเรียก phrase phrase ก็คือเป็นตัวที่ขยายความ ขยายความอะไร เป็นวลีที่ขยายความว่าไอ้ carbolic smoke ball คืออะไร ฉะนั้นเราหาว่าอะไรคือสิ่งที่ fending off flu เราก็จะรู้ทันทีแล้วเรา refer กลับไปว่าอ๋อก็มันขยายตัวนี้ไง ฉะนั้นคำตอบก็คือ carbolic smoke ball นะคะอ่ะทีนี้พอได้ข้อ 1 ละ ไปต่อมาข้อ 2 ค่ะ เหมือนเดิมทำลาย ล็อกตัวว่าเขาถามอะไร when ง่ายละ พอ when ปุ๊บ อ๋อ เมื่อไหร่ คุณต้องนึกถึงอะไร เวลา ถูกไหม when แปลว่าเมื่อไหร่ คุณก็ต้องหาคำตอบที่เป็นเวลา ไม่ว่าจะเป็นปี เป็นช่วงเวลาระหว่างวัน หรือเป็นอะไรก็ตาม เป็นเดือน ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเวลา จะเป็นคำตอบของคุณในข้อนี้ แต่แค่อันนี้พอไหม ไม่พอ คุณก็ต้องหาอะไร keyword อีก keyword คืออะไร อ่ะดูนะ first flu epidemic reported เขาถามว่าไอ้ first flu epidemic reported เมื่อไหร่ Keyword นะ คุณคำว่า epidemic คุณแปลไม่ออก คุณไม่รู้ไม่เป็นไร คุณแค่หาว่าเอ้ย first flu epidemic reported ก็ต่อจากเมื่อกี้เลย When she did and why shouldn't she when Carbolic Smoke Ball Company promised £100 for any customer that มี keyword ยัง ดูตามจุดแดงคุณนะ her £100 set in train event that would win her lasting fame มี keyword ยัง ยังไม่มีเลย ยังไม่เจอคำว่า first flu report เมื่อไหร่ คุณก็ไปต่อ paragraph ต่อมาค่ะ It started เฮ้ย มีเวลา แต่เรายังไม่เจอ keyword อันอื่น เราก็ล็อกไว้ก่อนอ่ะ มีเวลาอยู่ตรงนี้นะ The first เอ้ย มี the first report of flu epidemic เห็นไหมเจอคำเป๊ะเลยนะ คุณก็อาจจะล็อกอันนี้ก่อน The first report of flu epidemic came from Russia ซึ่งประโยคนี้มันจบแค่นี้ถูกไหมแล้วครูบอกว่าอะไร ถ้าสมมติไอ้ประโยคที่คุณเจอ keyword เยอะๆ มันยังไม่ให้คำตอบกับคุณ 3 ประโยคอยู่ 3 ประโยคอยู่ก็คืออะไร ให้ดูประโยคข้างหน้ากับประโยคข้างหลังมันอ่ะประโยคข้างหน้ากับข้างหลังมันคืออะไรอ่ะอย่างอันนี้ก็จะกลับไปอยู่ที่ข้างหน้า แล้วก็มาดูข้างหลัง แต่ทีนี้ข้างหน้ากับเมื่อกี้ที่เราผ่านมาเราเห็นเวลาอยู่ละ คุณก็อ่าน 2 ประโยคคู่ไป It started in spring of 1889. The first report of flu epidemic came from Russia. เห็นไหมเขาพูดว่ามันเริ่มในช่วงสปริงในปีนี้ ซึ่งมีการ report ครั้งแรกเกี่ยวกับ flu เนี่ยว่ามันมาจากรัสเซีย รัสเซียนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้คำตอบแล้ว when ก็คืออ่ะคำตอบคือตรงนี้ แต่เขาให้กี่ word คะ not more than three word and or a number คุณได้ละครบไหมครบเลย The spring of 3 word number 1 1889ฉันคำตอบของคุณก็ในกระดาษคำตอบคุณก็เขียนว่า the spring of 1889 โดยที่เห็นไหมคุณไม่เห็นจะมาต้องรู้เลยว่า flu epidemic แปลว่าอะไรนะ epidemic ก็คือเหมือนแบบการระบาดอะระบาดแบบร้ายแรงเลยอะเขาเรียกว่าการระบาด epidemic ซึ่งจริงๆ คุณไม่จำเป็นต้องรู้เพราะมันเป็น keyword เป๊ะๆอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องไปแปลความมันก็ได้ คุณดูจากบริบท หา keyword ให้เจอ คุณก็ได้คำตอบละ ทีนี้ต่อมาข้อ 3 ค่ะ ใส่กล่องอะไร ไหนดูซิ ตอบมาแล้ว ใส่อะไร ใส่ what city ครูว่าหลาย ๆ คนคงตอบได้ what city เมืองไหน ฉันเราก็ต้องรู้แล้ว อ๋อคำตอบของฉันต้องเป็นชื่อเมืองนะอ่ะชื่อเมือง ชื่อเมืองที่เกี่ยวข้องกับอะไร เขาพูดว่าอะไร ที่ severely affected by global flu pandemic ก็คืออะไร flu ก็คือได้รับกระทบผลกระทบ หรือถูกกระทบอย่างอะไร severely อย่างรุนแรง จากตรงนี้จาก flu ฉะนั้นคุณก็ไปสแกนว่าหาชื่อเมือง เมืองไหนนะ ได้รับผลกระทบจาก flu คุณก็สแกน ต่อจากประโยคนี้ By the end of the year, the world was in the grip of the first truly global flu global เห็นไหมคะ global flu pandemic The disease came in wave once a year for the next 4 years and each worse than the last. คุณจะ keyword แต่ตรงนี้มีพูดถึงว่าชื่อเมืองยัง ไม่มีชื่อเมืองเลยเห็นไหมฉะนั้นคำตอบมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ มันเจอ keyword ก็จริง แต่มันเป็นเหมือนปักหมุดให้คุณรู้ว่าเออคุณต้องเดินต่อนะ คุณมาต่อเลย whole city อ่ะมี city แล้ว แต่ยังบอกชื่อเมืองยังยัง stand still London อ่ะมีชื่อเมืองแล้ว เป็น hard hit เห็นคำว่า hard hit ไหม hard hit คือถูกโจมตีอย่างหนัก ฉะนั้น hard hit เนี่ยก็คือคำว่าอะไร severely โอเค hard hit นะ โดนโจมตีอย่างหนักเลย ฉะนั้นเราได้คำตอบแล้ว ฉะนั้นคำตอบในข้อ 3 ของคุณคือคำว่า London ชื่อเมือง เป็น hard hit ก็คือ severely affected ต่อมาข้อ 4 ค่ะ What was believed อ่ะใส่ไล่ใส่กล่องคำว่าอะไร What was believed อะไรถูกเชื่อว่าเป็นอะไรคะ เป็น cause ของ flu ก่อนที่จะมี theory เกี่ยวกับ microorganism cause disease emerge emerge คือเกิดขึ้น ฉะนั้นย่อความคืออะไร เขาถามว่า what was believed อะไรก็คือคำนามถูกไหมอะไรถูกเชื่อว่าเป็น cause เป็นสาเหตุของ flu ของไข้หวัดใหญ่ ก่อนที่จะมีการพูดถึงทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของ microorganism คือเรื่องเชื้อโรคต่างๆ micro คือเล็กมากๆ คือสิ่งมีชีวิตเล็กมากๆ ก็คือพวกเชื้อโรคต่างๆ ที่ก่อให้เกิด flu ตรงนี้ก็คือสรุปคือเขาถามว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยค้นคว้าอะไรที่ว่าเออโรคนี้เกิดจากเชื้อโรคเชื้อไวรัสหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเกิดจากอะไร ก่อนที่จะมีองค์ความรู้เหล่านี้ เราก็ย้อนกลับไปดู มันมักจะเรียงข้อสอบแบบนี้มันมักจะเรียงถูกไหมคุณก็ต่อจากเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ลอนดอนคือข้อ 3 ถูกไหมทีนี้ข้อ 4 เราก็ต่อไปเลย The postal service ground halt stop running ดูตามดูนะ เห็นจุดแดงๆไหมคะ เนี่ยครูก็จะเลื่อนไปอย่างนี้เลย ในหัวคุณคุณก็ต้องมีสมาธิว่าเออเรายังไม่เห็นเลยนะ ตัวไหนที่มันเป็น keyword ฉัน paragraph นี้ไม่มีละ paragraph นี้ไม่มีอ่ะไปอีกหนึ่ง paragraph เราก็ต้องตั้งสติว่าเฮ้ยสิ่งที่เราจะต้องหาเนี่ยก็คือเรื่องของว่า theory ก่อนที่จะมี theory เกี่ยวกับ microorganism อะไรที่เขาถูกเชื่อว่าเป็นสาเหตุให้เกิดโรคนี้ accurate figures date ไปละไปยาวไปเบอร์ลินบรรทัดที่ 2 แล้วนะ ของ paragraph นี้ แล้วก็ and intense interest in the disease who is attacked epidemic of the poor weak frail through classes dealing death to the rich and famous and the young and fit paragraph นี้ก็ไม่มีอะไรเลย เห็นไหมไม่มี keyword ที่คุณต้องการหาเลย เพราะยังไม่มี microorganism ไม่มีเรื่องของ cause ไม่ได้พูดถึงสาเหตุ คุณก็ไปต่อ อ่ะ paragraph นี้นะครูอยู่ตรงนี้นะ The newspaper reading public fed daily diet celebrity victim flu work through invade places Europe อ่ะประโยคนี้ก็ยังไม่มี second son of the king of Italy as well as England future king aristocrat and politic poets opera bishop นู่นนี่นั่น ก็ยังไม่มี keyword อีก เห็นไหมฉะนั้นเวลาเราสแกนคือสแกนแบบนี้มันจะเร็ว คือการสแกนคือการที่คุณไปผ่านผ่านผ่านไม่หยุดแปล ศัพท์ไหนไม่รู้ปล่อย ศัพท์ไหนอะไรเราไม่ได้เอาใจความเพราะมันยังไม่เจอ keyword ฉะนั้นมันยังไม่ได้มีคำตอบอยู่ตรงนี้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลา นั่นคือเลยจะทำให้คุณทำข้อสอบได้เร็วขึ้น ทีนี้อ่ะครูเดิน paragraph นี้หมดแล้วใช่ไหม ขึ้นมาตรงนี้ต่อ The public grew interest fearful the press been overdoing the doom and gloom historical ก็ยังไม่เจอ microorganism อีก paragraph นี้ก็ผ่านอีก เห็นไหมสแกนให้เร็วเลยนะ The medical professor has no answer to the disease. This flu might have even been begun in Russia. What caused it? มีคำว่า cause มาแล้วหนึ่งตัว แต่คุ้มยัง ยังไม่คุ้ม No one agree on anything เพราะมีแค่คำว่า cause แล้วยังไม่ได้บอกเลยว่าอะไรที่ cause และยังไม่มี microorganism ด้วย คุณก็ไปต่อ paragraph ถัดมา แต่การที่คุณเห็นคำว่า cause เป็น clues มาแล้วว่าเฮ้ยมันใกล้ละ ใกล้ละนะ By now the theory of microorganism มาละ causes disease was gaining around แปลว่าอะไร ตอนเนี้ย theory เกี่ยวกับว่าคือองค์ความรู้เกี่ยวกับว่า สิ่งมีชีวิตเล็กๆหรือพวกเชื้อโรคเนี่ยเป็นตัวก่อให้เกิด disease เนี่ยเริ่มจะแบบแพร่หลายไปทั่วเลย But no one had identified an organism possible for flu and wouldn't until เห็นไหมแล้วก็ไม่มีใครพูดว่ามันเป็นสาเหตุจนกระทั่งปี 1933 ที่เริ่มจะมีคนมารู้ แต่เราได้คำตอบยัง เรายังไม่ได้คำตอบของเราเลย เพราะเรากำลังหาว่า อ้าว ตอนนี้เขาพูดว่า organism เป็นตัวที่เป็นสาเหตุ คนเริ่มรู้แล้ว แต่ก่อนหน้านั้น นี่คือสิ่งที่เรากำลังหาอยู่ว่าก่อนหน้านั้นเขาเชื่อว่ามันเป็นอะไร คุณก็ดูต่อ 3 ประโยคอยู่ มันมี keyword เยอะก็จริง แต่คุณก็ต้องไป In this absence absence แปลว่าอะไรลูก absence แปลว่าขาด ขาดหรือไม่มี absence of germ germs ก็คือ microorganism นี่แหละ Many clung to the old idea มาละ คือถ้าณตอนนั้นตอนที่ยังไม่มีเรื่อง concept เกี่ยวกับ organism เนี่ย old idea ก็เชื่อว่าอะไร bad air or miasma possibly stirred by some great physical force earthquake perhaps for electrical phenomena in the upper atmosphere even a passing comet comet ก็คือดาวหางต่างๆ คือคนเชื่อว่าอะไร ฉันคำตอบของคุณอยู่ไหน คุณล็อกเลย คุณเห็นแล้วว่าประโยคนี้ คือประโยคที่คุณเจอ keyword เยอะ คุณก็ล็อก ล็อกเสร็จแปลดีๆ ฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังหาเราก็กลับมาดูคำถาม คำถามก็พูดว่าอะไรที่ถูกเชื่อว่าเป็น cause ของไอ้ flu ตัวนี้ ฉะนั้น cause ของมันคืออะไร เราก็มาดูก่อนที่จะมีอันนี้เขา clung to the idea clung to the idea ก็คือเหมือนเชื่อมากๆ เชื่อมั่นมากๆว่ามันมาจากอะไร bad airs or miasma เห็น or ไหมหรือ ฉะนั้นอันนี้คำตอบเนี่ย คุณจะตอบว่า bad airs หรือตอบว่า miasma เขาก็ให้คะแนนคุณ เพราะมันคือสิ่งเดียวกัน คือเขาเรียก bad airs ก็คือเหมือน bad air เป็นชื่อศัพท์แบบไม่ทางการ miasma ก็คือชื่อทางการของมัน แค่นั้นเอง ทีนี้มาข้อ 5 ค่ะ What อะไรถูก prescribe prescribe คือสั่งจ่าย สั่งจ่ายคือใช้สั่งจ่ายกับยา เวลาคุณเขียนใบคำสั่งแพทย์อย่างเงี้ย เมืองนอกเนี่ยเขาจะมีการเซ็น prescription ก็คือเขาจะให้เราเขาจะเซ็นใบสั่งยาแล้วเราก็ต้องไปซื้อที่เคาน์เตอร์ เพราะยาบางชนิดเนี่ยมันไม่ใช่เอา over the counter นะ ก็คือต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นถึงจะซื้อได้ พวกยา antibiotics ต่างๆ พวกยาปฏิชีวนะต่างๆ ค่อนข้างจะแตกต่างกับวัฒนธรรมเราที่เราซื้อได้หมดเลยนะคะอ่ะฉะนั้น prescribed by a doctor เพื่อเป็นการรักษา flu in the early year ก็ถามว่าตอนนั้นหมอสั่งจ่ายอะไรอะไร ในการช่วยรักษา flu ในอดีตนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องหา doctors เมื่อกี้เราก็จะรู้ว่าให้เราสแกนเรายังไม่เจอ doctors หรืออะไรเลย ก็ไป พอมา paragraph ต่อมา เห็นไหมคะ doctors advise people to eat well แต่มี prescribe อย่างประโยคนี้ ไปจนถึง nostril ยังไม่มีคำว่า prescribe มีแต่คำว่า doctor if they felt ill they should rest keep and ไปต่อเลยนะ บรรทัดที่ 3 แล้วนะคะ พอบรรทัดที่4นะ alcohol figure prominently among the prescription เห็น prescription ไหม One eminent doctor suggests champagne through the brandy นะประโยคนี้คุณเจอ keyword เยอะแล้ว เจอทั้ง prescription เจอทั้ง doctor ฉะนั้นคุณล็อก ล็อกถึงไหน ล็อกถึง advantages พอคุณล็อกได้ปุ๊บให้แปลประโยคนั้น เห็นไหมแทนที่เราจะเอาเวลาไปแปลอีตัวที่สแกนมันไม่ใช่คำตอบอะเสียเวลา เราสแกนให้เจอก่อนว่า keyword อยู่ตรงไหน แล้วแปลเฉพาะประโยคนั้น มันจะได้กว่า อ่ะ ลองอ่านตรงนี้เขาพูดว่าอะไร alcohol figures prominently among เขาบอกว่าไอ้เจ้า alcohol figures เนี่ย ไอ้แอลกอฮอล์เนี่ยกลายเป็นตัวที่ทำไม เป็นหนึ่งในหลาย ๆ prescription ที่มีหมอคนหนึ่ง suggest ว่าให้กินแชมเปญให้ดื่มแชมเปญ although he concerned brandy แม้ว่าเขาจะคิดว่า brandy brandy ก็คือ brandy ก็คือ brandy ว่าแม้ว่าเขาจะคิดว่า brandy เนี่ยมีแบบ advantage มากกว่า คือทั้งแชมเปญและ brandy มันคืออะไร เขาให้คุณเอามา3 word ใช่ไหมฉะนั้นรวมของมันก็คือแอลกอฮอล์ นะคะฉะนั้นนี่คือคำตอบที่ถูก ฉะนั้นคุณได้ละ 5 ข้อ เอาจริงถ้าตัดไอการอธิบายของครูออกไป คือเหมือนกับว่าคุณสแกนเอง โดยที่คุณมีองค์ความรู้อย่างเงี้ยอยู่ในหัวอยู่แล้วพอเวลาคุณไปสแกนมันจะเร็วกว่านี้ คุณจะสามารถทำ5ข้อเนี่ยได้ในเวลา 5 นาที ตกข้อละนาทีหรือนาทีกว่า ครูว่า7นาทีก็ยังถือว่าเป็นเวลาที่สวย ฉะนั้นคุณต้องควบคุมตรงนี้นิดหนึ่งจำไว้ว่าอย่าอ่านทั้งหมดนะ อ่านเฉพาะจุดที่คุณล็อกก็คือจุดที่คุณเจอ keyword เท่านั้นนะคะ อันนี้คือการตอบคำถามแบบ what where when why how นะ
Open Durian.